สวัสดีครับน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับพี่ดร.อุดมแซ่อึ่งนะครับขอแทนตัวเองว่าพี่ป๋อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์และการแปลผลการทดลองครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ พี่เป็นนักวิจัยครับอยู่ที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือคือ Biotech นะครับภายใต้การดูแลของ NSTDA หรือสวทช.นะครับ งานวิจัยที่พี่ทำก็จะเกี่ยวข้องกับทาง Biophysics หรือก็คือชีว ฟิสิกส์เชิง มันเรียกว่าอะไรฟิสิกส์เชิงชีวะใช่ครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับ อะไรก็ตามเกี่ยวกับเนื้อหาที่พี่ present ตรงนี้หรือข้อเสนอแนะก็สามารถติดต่อพี่มาได้ทางอีเมลตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานของพี่ก็เข้าไปดูคลิปได้ใน YouTube นะครับ ยอดวิวถล่มทลายเลยตอนนี้95วิวโอ้โห9สุดๆเลยแต่ตรงนั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญวันนี้คือเรามาคุยเรื่อง3หัวข้อกันตรงนี้ เนาะ ซึ่ง มันก็จะมีตัวอย่างด้วยในเวลาพี่ พูดคุยกับเรื่องนี้กันนะครับซึ่งตัวอย่างพี่ก็แน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับทั้งชีววิทยาและก็ฟิสิกส์เล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่พอจะรู้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมี quiz นะครับน้องอย่าลืมทำ quiz นะครับ5ข้อสั้นๆนะครับก่อนเรียนแล้วก็ดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวพี่จะมีทั้งหมด3วิดีโอนะครับเริ่มต้นด้วยวิดีโอนี้เลยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็วิดีโอที่2ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การแปลผลนะครับจะเห็นว่าพี่มีภาษาอังกฤษตรงนี้ด้วยเนาะซึ่งพี่มั่นใจเหลือเกินว่าน้องๆยุคนี้ภาษาอังกฤษดีกว่าพี่ ชัวร์ๆเลย ก็ เพราะว่าเกิดน้องสามารถจะเอาคำพวกนี้นะครับไปลอง search ใน Google แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะอะไรเพราะว่า เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันนะครับพี่ไม่อยากให้มันนานเกินไปแต่ละวิดีโอเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับไม่นั้นเดี๋ยวน้องก็ เบื่อตายกันเลยพอดีเนาะ ถ้านั้น เมื่อถ้าน้องอยากจะ หาข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถไป search ดูได้นะครับแล้วก็เรามี quiz ทดสอบความเข้าใจหลังจากที่น้องๆได้ดูวิดีโอครบทั้ง3อันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันด้วย วิดีโอแรกเลยก็คือ <coughs> ขอโทษครับการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือว่า data collection นะครับ กระบวนการก่อนที่เราจะ พูดถึงเพิ่มเติมเนี่ยครับกระบวนการตรงนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของลำดับขั้นตอน จากการที่เราทำการทดลองแล้วก็เราได้ข้อมูลมาข้อมูลเนี้ยเราจะเรียกว่าข้อมูลดิบนะครับ ก็คือ raw data ข้อมูลดิบ หลังจากนั้นเราจะนำมาวิเคราะห์นะครับทำความเข้าใจอาจจะมีการคำนวณอะไรเพิ่มเติม เราเรียกข้อมูลตรงนี้ว่าเป็น information หรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆอย่างที่เรียกก็เรียกว่าเป็นข้อมูลสุก ข้อมูลสุกก็คือข้อมูลที่กินได้นะครับ เราสามารถที่จะย่อยสามารถที่จะ รับรู้และเข้าใจเขาได้มากกว่าในรูปแบบเดิมนะครับ แล้วพอมาเป็นการแปลผล การแปลผลก็คือเรื่องของความหมาย การหาความหมายว่า ข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันสื่อถึงอะไรนะครับ มันนี่ก็คือ process โดยรวมทั้งหมดนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ที่เรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลหรือ data collection เนี่ย มันเยอะมาก จะว่าไปก็คือ ถ้าเราจะพูดกันแบบแฟร์ๆพูดแบบตรงๆเลยก็คือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเนาะว่าน้องทำโครงงานหรือว่าโปรเจกต์เนี่ย โดยใช้เทคนิคอะไร อย่างน้องที่ทำถ้าน้องบางคนทำด้านชีววิทยาใช่ไหมกับสิ่งมีชีวิต ก็วิธีการเก็บข้อมูลก็อาจจะต่างจากคนที่ทำงานด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ การพัฒนาโปรแกรมถูกไหมครับ พี่ก็เนื้อหาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนขนาดนั้น แต่พี่เชื่อเหลือเกินว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับ กับน้องๆที่อยู่ในทุกสายโครงงานในทุกสาขาโอเค สิ่งที่พี่จะพูดใน topic นี้ครับ มาจาก จะว่าไปก็มาจากประสบการณ์ของพี่ด้วยนะครับ คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเมื่อเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลทางการทดลองนะครับ โดยพี่แบ่งหัวข้อเป็น 3 อันนะครับ ก็คือเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดการทดลองนะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็รูปแบบการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันทีละหัวข้อไม่นานไม่นานนะครับ ไม่นานเกินไป โอเค เรามาหัวข้อแรกเลย นะครับ น้องๆเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆน้องเริ่มทำโปรเจกต์ ทำโครงงานนะครับ ก็ต้องมีการทดลองมีการศึกษาบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ การเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีเนาะซึ่งพี่เชื่อว่า เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เอามาน้องๆเอามาใช้อ่ะมันคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งข้อมูลนั้น คือน้องเป็นคนใช้งานเครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านั้น น้องๆจึงจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักการพื้นฐานของเครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านั้น บางทีน้องอาจจะคิดว่าเครื่องมือที่เราใช้มันอาจจะเป็นเครื่องมืออย่างง่ายเป็นแว่นขยายอย่างนี้ก็ตามซึ่งก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ถึงจะง่ายหรือยากจะเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเราก็จำเป็นต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานของเขาอยู่ดีนะครับเพื่อให้เราเข้าใจงานทั้งหมดแล้วก็เข้าใจโครงงานทั้งหมดอย่างแจ่มแจ้งนะครับเนี่ยพี่ของเรายกตัวอย่างสมมติว่าพี่ยกตัวอย่างเป็นกล้องจุลทรรศน์เชิงแสงแบบแสงนะครับ optical microscope ซึ่งพี่เชื่อว่าน้องๆพี่ป๋อเชื่อว่าน้องหลายคนก็คงจะอาจจะเคยเห็นผ่านตาบางคนอาจจะเคยใช้หลายๆคนอาจจะหรือน้องบางคนอาจจะเคยใช้ก็ได้ก็เป็นไปได้หลักการก็คือการมีแสงจากต้นกำเนิดแสงเนาะเป็นหลอดไฟนะครับผ่านส่องผ่านมายังตัวอย่างใช่ไหมครับแล้วก็สัญญาณแสงเหล่านั้นก็เข้ามาที่เลนส์นะครับแล้วก็เข้ามา เราก็ดูภาพมีกำลังขยายเลนส์มีกำลังขยาย10เท่า20เท่า50เท่าอะไรก็ว่าไป นี่คือหลักการพื้นฐานใช่ไหมของตัวอย่างนี้หรือถ้ามีอุปกรณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นน้องอาจจะเคยได้ยินอุปกรณ์ที่เรียกว่า กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเชิงอิเล็กตรอนนะครับแทนที่จะใช้ลำแสงเรามาใช้ลำอิเล็กตรอนในการส่องภาพก็จะทำให้เราเห็นภาพที่มีความละเอียดสูงขึ้นอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะ advance แต่พี่เชื่อว่าน้องๆต้องเคยได้ยินบ้างแหละใช่ไหมล่ะว่ามันมีกล้องจุลทรรศน์มี2แบบนะอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นแน่นอนแต่ มันไม่ได้แปลว่าเรา จะแบบคือพี่ไม่อยากให้น้อง แบบทำไป นักวิจัยพี่เลี้ยงว่าเงี้ยก็ใช้ไปมัน เราต้องเข้าใจถึงหลักการอุปกรณ์ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่จะดูซับซ้อนมากก็ตามนะครับ นี่คือความสิ่งแรกที่พี่อยากจะพูดถึงเมื่อเราเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้ว นะครับ สิ่งต่อมา สิ่งที่เรา ทำไมเราต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานเพื่อให้เรารู้ถึงข้อจำกัด แล้วก็ความแม่นยำของอุปกรณ์นะครับถ้าเรารู้อ๋อหลักการเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนั่นคือข้อจำกัดของอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องๆควรจะรู้นะครับ สิ่งที่2คือ Setup Setup ก็คือการจัดวางอุปกรณ์คืออุปกรณ์เมื่อกี้ที่เราพูดถึงคือเป็น อะไรดีเป็นภาพในเรารู้หลักการแต่พอเราไปใช้หน้างานจริงน้องมาใช้อุปกรณ์ที่กับ นักวิทย์พี่เลี้ยงมาใช้อุปกรณ์ที่สวทช เอ้ยกล้องจุลทรรศน์แบบแสงที่เราเคยเห็นอาจจะมีหน้าตาที่ ต่างออกไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันมีอะไรวะมีคอมมีอะไรเพราะว่า นี่คือเรากล้องจุลทรรศน์แบบแสงปกติคือเรามองด้วยตาแต่ในความเป็นจริงคือเราอยากจะเอาภาพไปใช้กับเราจะอยากจะบันทึกภาพเหล่านั้นใช่ไหมครับซึ่ง มันก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ มี ซอฟต์แวร์ที่จะบันทึกภาพใช่ไหมครับ ดังนั้น setup จริง ในการทดลองก็จะต่างกับหลักการพื้นฐานที่เรารู้แล้ว การที่เราทราบ setup จริงเนี่ยครับมันทำให้เรา การที่เรารู้และเข้าใจ setup จริงๆเนี่ยทำให้เรารู้ถึงปัญหาเพราะว่าเราจะมาใช้อุปกรณ์จริงเนี่ยบางทีเราจะแบบเฮ้ยเปิดตรงไหนก่อนปิดตรงไหนก่อนทำไมภาพไม่เห็นถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่มันต่างจากที่เรารู้หลักการนะว่าเอ้ยเรารู้หลักการแต่พอมาเจองานจริงเอ้ยมีปุ่มเยอะกว่าที่เราคิดกว่าที่เราทราบนะครับบางคนแบบบางอุปกรณ์ มีหลอดไฟสีแดงสีเขียวใช่ไหมถ้าขึ้นสีแดงมาอาจจะแปลว่า alert error มีปัญหาหรืออาจจะไม่ใช่สีแดงอาจจะเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและสีเขียวเป็นนักซิ่งไม่ใช่เอางงหาไหมไม่หาไม่เป็นไรเอาไม่หาไม่เป็นไรไม่หาขยับต่อไปพี่ยิงไปก่อนเนาะก็นั่นคือ คุยใช่ไหมศึกษาอุปกรณ์ให้เข้าใจนะครับพูดคุยกับนักวิทย์พี่เลี้ยงทำความเข้าใจเพื่อให้เราสามารถจะคาดการณ์ถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผม และอย่างที่3ก็คือเรื่องของความแม่นยำ อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์มีขีดจำกัดนะครับสมมุติอย่างง่ายๆคือเดี๋ยวเราพี่จะยกตัวอย่างอย่างง่ายอย่างเมื่อกี้กล้องก็ตามเราบอกว่ามันไม่ได้จะแบบ ส่องได้ทุกอนูระดับอะตอมมันส่องได้ถึง ความละเอียดระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ หรือว่าความแม่นยำก็คือภาษาอังกฤษคือ accuracy นะครับความคลาดเคลื่อนก็คือ error นะครับ ความแม่นยำเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเด็นอีกเนาะความแม่นยำตามคู่มือคือเราซื้ออุปกรณ์มาเราจะใช้อุปกรณ์ กล้องใช้ไปเปตในการตวงสารนะครับในการดูดสารมันจะมีคู่มือบอกมา แต่แต่ละอุปกรณ์จริงอ่ะ ก็อาจจะต่างจากคู่มือก็ได้นะเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่ออกจากโรงงานเนี่ย มันควรจะเหมือนกันแต่มันอาจจะมีข้อต่างกันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องถามกับคนที่ใช้งานก่อนเพราะว่าบางทีเรารู้เอ้ยเครื่องนี้มันควรจะทำงานได้อย่างนี้นะแต่ทำไมคนอื่นในห้องปฏิบัติการเขาบอกเอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราไม่ทราบเฉพาะเครื่องนั้นนะครับและแน่นอนสุดท้ายก็คือมาจากตัวน้องๆเองมาจากบุคคลที่ทำการทดลองนะครับอย่างเช่นอย่างง่ายๆเรายกตัวอย่างอย่างเงี้ยสมมติดูไม้บรรทัดใช่ไหมเราจะวัดไม้บรรทัดไม้บรรทัดเนี่ยก็มีเรื่องของความแม่นยำอย่างในตัวอย่างนี้ก็คืออยู่ที่มิลลิเมตรใช่ไหมครับเป็น1มิล2มิล3มิล4มิล5มิล6มิลจนถึง10มิลนะครับถ้าเราฉะนั้นความแม่นยำ ของเจ้าไม้บรรทัดเนี่ยก็จะอยู่ระดับมิลลิเมตรเท่านั้นแต่ถ้าเราวัดอะไรที่สมมติเราวัดดินสอเห็นไหมครับว่าความยาวดินสอนี่มันอยู่ระหว่าง 2.5 ถึง 2.6 ซึ่ง เราก็ไม่มั่นใจว่ามันเท่าไหร่เราอาจจะต้องแล้วเราก็ต้องบันทึกการประมาณของเราเองอาจจะเป็น 2.55 ใช่ไหมครับน้องอีกคนนึงมาทำบอกนี่มัน 2.57 ใช่ไหมครับไอ้ตัว .5.55 .57 เนี่ยครับมันคือความคลาดเคลื่อนที่มาจากบุคคลแต่ละคนที่ทำการทดลองที่ไม่เหมือนกันซึ่งเมื่อน้องบันทึก เป็นเก็บข้อมูลเหล่านี้ครับมันก็จะมีผลแน่นอนและผลที่มันจะมีผลเพราะว่าเวลาน้องเอาเลขตัวนี้ไปใช้ครับความคลาดเคลื่อนตรงนี้มันจะติดไปด้วยมันจะแถมไปด้วยกับข้อมูล นะครับซึ่งในเชิงภาษาของงานการทดลองเนี่ยเราการเก็บข้อมูลเราจะเรียกว่าเป็นเลขนัยสำคัญหรือว่า significant figures เนี่ยน้องอาจจะเคยได้ยินแล้วก็เมื่อนำข้อมูลตรงนี้ไปคำนวณหรือวิเคราะห์ต่อความคลาดเคลื่อนตรงนี้ครับก็จะติดไปด้วยเราเรียกว่า error propagation นะครับแล้ววันนี้พี่ไม่ได้ลงข้อมูลตรงนี้นะแต่ว่าอยากให้น้องระวังว่าเวลาเราบันทึกข้อมูลมันมีความคลาดเคลื่อนเสมอนะครับเราไม่ได้จะพยายามทำให้ไม่มีการคลาดเคลื่อนเพราะเราไม่สามารถที่จะกำจัดได้แต่เราต้องตระหนักแล้วก็รับรู้ถึงความจริงข้อนี้ครับ โอเคนะนั่นคือหัวข้อที่1นะครับหัวข้อที่2ของวันนี้ก็คือเรื่องของวิดีโอนี้ก็คือเรื่องของวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งน้องๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วแต่พี่ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับก็คือการเก็บข้อมูลจะว่าไปแล้วก็มีหลักๆคือ2แบบก็คือเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็บอกแล้วปริมาณก็คือตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขเนาะน้องนับน้องวัดน้องนำ ทดลองแล้วออกมาเป็นตัวเลข1 2 3 4 -7 15 1.7 นั่นคือตัวเลขครับตัวอย่างเช่นจำนวนความสูงน้ำหนักคะแนนอายุนะครับ ตัวเลขเหล่านี้สามารถนำไปวิเคราะห์ทางสถิติได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลในวิดีโอที่2กันนะครับผมแต่สิ่งสำคัญที่พี่อยากจะพูดถึง จริงๆจะบอกว่าในฐานะฟิสิกส์ก็ไม่ใช่เพราะพี่เชื่อเหลือเกินว่านักวิทย์พี่เลี้ยงทุกๆสาขาจะต้องก็เห็นว่าสิ่งนี้สำคัญคือหน่วย ใช่ไหมน้องวัดออกมาได้ 1.8 เมตร กับ 1.8 เซนติเมตรมันไม่เหมือนกันนะครับ1ต่อคนนี้สูง ใช่ไหมครับวันนี้สูง180เซนติเมตรกับ180เมตรอันนั้นไม่ใช่คนแล้วนะ180เมตร180เมตรเนี่ย เป็นอะไรก็ว่าไป นั่นมันต่อคิวไม่ใช่คนละเพลงแต่ประเด็นคือเราจำเป็นต้องเขียนหน่วยนะครับน้องวัด น้องนับต่อให้น้องนับว่า1 2 3 4เป็นอะไรล่ะจำนวนอะไรจำนวนเซลล์จำนวนโคโลนีจำนวนสิ่งที่เกิดขึ้นจำนวนอะไรนะครับอันนี้สำคัญ อีกอย่างนึงคือการวัดรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพหรือว่าเป็น qualitative data นะครับไม่ใช่ตัวเลขก็คือบอกอยู่แล้วเนาะว่าคุณภาพเป็นลักษณะเป็นคุณสมบัติสีแหล่งที่อยู่กลิ่นนะครับ ถึงแม้ตรงเนี้ยข้อมูลตรงนี้นำไปวิเคราะห์ต่อได้นะแต่สมมติน้องทำโครงงานแล้วน้องต้องสังเกตสีที่เปลี่ยนไปใช่ไหมปกติมันควรจะเป็นสีเหลืองแต่มาวันนี้มันเป็นสีน้ำตาล มันบอกแล้วว่ามันมีอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นหรืออาจจะมีหรือธรรมชาติของสิ่งนี้มันเปลี่ยนไปตรงเนี้ยน้องต้องจดบันทึกไว้ในสมุด บันทึกเลยมันเป็นข้อมูลที่สำคัญการสังเกตจากตาของน้องเนี่ยสำคัญมากๆนำไปวิเคราะห์นำไปอภิปรายกับนักวิทย์พี่เลี้ยงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างแน่นอนนะครับมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าข้อมูลเชิงปริมาณแล้วก็ต้องควบคู่กันนะครับ เอาตัวอย่างมาดูตัวอย่างการตัวอย่างง่ายๆเช่นงานหนึ่งที่พี่ทำเนาะก็คือการนับจำนวนไวรัสน้องอาจจะงงอะไรวะอยู่ๆมาว่านับจำนวนไวรัสไม่ต้องสนใจถ้าอยากรู้อีเมลมา udom.sae@biotech.or.th แต่ไม่เป็นประเด็นไม่ใช่ประเด็นคือว่านี่คือการทดลองของพี่ที่พี่จะต้องนับจำนวนไอ้กลมๆตรงเนี้ยเนาะไอ้น้องเห็นวงใสๆนี่ไหม พี่ต้องนับนะครับนับเพื่อไปคำนวณเป็นจำนวนไวรัส มันทำได้นะซึ่งไอ้จำนวนตรงเนี้ยถ้าพี่นับออกมาเป็นตัวเลขก็จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณถูกไหมครับพี่เอาตรงเลขตรงนี้ไปวิเคราะห์ต่อได้ แต่อย่างถ้าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็อย่างเช่นสมมุติพี่มีนี่คืออาหารเลี้ยงเซลล์นะครับพอพี่เลี้ยงเซลล์ไปปุ๊บเซลล์มันโตเนี่ยอาหารมันจะเริ่มมีความขุ่นเกิดขึ้นเห็นไหมพี่มองได้ด้วยตาแล้วเห็นว่า สารละลายมีการเปลี่ยนแปลงความขุ่นนะจากใสเป็นขุ่นขึ้นซึ่งตรงนี้พี่ก็บอกได้โดยคร่าวๆว่าอ๋อเซลล์น่าจะโตนะครับเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพแต่ถ้าจะเอาตัวข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมพี่อาจจะต้องเอาสารละลายเนี้ยไปวัดค่าความขุ่นซึ่งมันวัดได้ซึ่งเราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นเชิงปริมาณควบคู่กับการสังเกตของเราซึ่งเป็นเชิงคุณภาพนะครับ ส่วน topic สุดท้ายนะครับคือการรูปแบบการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็บันทึกข้อมูลเรามีการสังเกตมีการนับเราก็ต้องเก็บเนาะเก็บข้อมูลซึ่งก็แน่นอนว่ามันมีหลายรูปแบบมันจะเป็นสมุดบันทึกซึ่งพี่มั่นใจว่าทาง อาจารย์แก้วตอนพี่แก้วนะครับอาจารย์พี่ทวีธรรมเนี่ยได้พูดถึงรายละเอียดอย่างครบถ้วนแน่นอนแล้วแต่น้องบางคนก็อาจจะใช้แล็ปท็อปหรือใช้ โน้ตแท็กซี่โน้ต iPhone ที่พี่ไม่อยาก iPad ที่ไม่อยากจะโฆษณาให้เขาพี่ไม่ได้ตังค์ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการข้อมูลอาจ จะต้องมีการอาจจะมีการ backup ไว้บางคนอาจจะใช้ external hard drive ใช่ไหมครับบางคนอาจจะอัพไว้ใน cloud ใช้ Google Drive ใช้ Dropbox อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะต้องมีการ backup ไว้ในทั้งใน hard disk เพิ่มเติมแล้วก็เก็บไว้บน cloud เพราะว่า ข้อมูลเราอุตส่าห์ทำการทดลองมาเนาะบางทีเราทำมาโอ้2 เดือน3 เดือนครึ่งปีแล้วเกิดมันสูญหายขึ้นมาล่ะเราไม่รู้นี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราต้องคำนึงถึงการนำข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์ต่ออย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงเรื่องของการ วัดนับจำนวนตรงนี้ใช่ไหมครับพี่จะเอาจำนวนตรงนี้ ไปคำนวณต่อพี่ก็จะเก็บ พี่ไปใช้ Excel อย่างเงี้ยเอา Excel เพื่อที่ว่าพอเราใช้ Excel ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเอาเลขตรงนี้ไปคำนวณ1 2 3 4เพราะเป็นกราฟอย่างง่ายใช่ไหมครับ นี่คือการความเหมาะสมในการนำข้อมูลไปวิเคราะห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะปรึกษาเรื่องนี้กับทางนักวิทย์พี่เลี้ยงด้วยเนาะนะครับนักวิทย์นักวิจัยพี่เลี้ยงนะครับเผื่อทางพี่ๆพี่มั่นใจว่าพี่ๆทุกคนมีคำแนะนำดีๆให้กับน้องๆทุกคนแน่นอนนะครับ ก็พี่ว่าวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสรุปเนื้อหาที่เราคุยกันมานะครับ ทั้งใน 3 หัวข้อนะครับ เครื่องมือคำนึงถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับคำนึงถึงวิธีการว่าเราต้องเก็บข้อมูลทั้ง2แบบนะ ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่ากันเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของรูปแบบการเก็บข้อมูลนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะกันเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอที่ 2 เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis ครับผมครับ